เออ
คือมือตัด
ช็อกโกแลตจักอัน ช็อกโกแลตจักอัน ช็อกโกแลตเอาจักอัน
อันนี้ก็
เอาสามอันเนาะ เอาอยู่บ่อันนั้น มาม่าเอาอยู่บ่ บ่ มาม่านำเนาะ โอ้ย ไอ้เต้ที่มันรอหลายเว้ย เต้ เต้ ยกนิ้วแน่เต้ แล้วเหรอบ่อาจารย์
กันมันดีว่ะ
โอ้ย โทษ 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 ดับใหญ่
ผีปอบต้องมาคอย
อุ้ย จริงหรือเปล่าไม่ได้
ต่อไปจะหวานเนาะ เอาห่อนจะขวด หาบ่ เออ เอาอีกอย่างอีก มาม่าบ่ เออ เอาอยู่บ่รถหน่อย เออ
อุ้ย กูเจ็บนะ
เอารถหน่อย ตัวอันใด รถไฟอันใด บ่ใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้ พ่ออาจารย์แม่ฮะ เอาอยู่บ่ตุ๊กตาหมีฮะ เออ ตัว
ผู้สาวบอก เอาหน่อยฟัง ผู้สาวบอก ผู้สาวบอดอะ ผู้สาวบอก บอก เขาเอิ้นว่าบอก บอกอีอันนี้ น้องอี ว่าเดี๋ยวมันว่าบอด บอด นี่ลูกกู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ทั้งหมดนั่นแหละ เอามันเลย เอามันเลย
แต่ง แต่ง
12 กับ 13
แต่ง แต่ง แต่ง
แถวคือสาม
เอากูให้กับหลาน หลานมาก่อน เอามาสิล่ะ เดี๋ยวกูตัดผมหลานมาก่อน
เจ็บอยู่บ่ เจ็บบ่
นาทีละเดียว เบิ่งแล้วรถหน่อยๆ มาดูหัวใจเจ็บได้ไหม รับตา
ไปนอนใจมึง
มันต่ำโพดเนาะ ทรงผมเนาะ
นอนใจ เนาะ กูนั่งมา
ต่ำโพด เอาบ่ จะที่ยันเนาะ เอาโทรศัพท์ไปเนาะ ไป ไป พอแล้ว พอแล้ว ไฟดับ เอา บาด เอา พอแล้ว
จันหัว แม่บ้านคงเฮ็ดแล้วอยู่เว้ยจัน แล้ววะ ลืมมาจ้ากลัว
ผู้หญิงเมื่อวานตัดหัวขาด แล้วก็เอาไปถิ่มไว้บ้าน
จงแบบนี้บ่ จงจอนแบบนี้บ่ บ่
ลูกตัดเนี่ย
คือเขาตายจากของนี่ไปเอาความไปเก็บไปเรียนข้างนอกเรียนข้างในตรงนี้ เรียนข้างนอกเรียนข้างในห้อง
ไม่ ไม่ลูก ต้องอีกทีเลย
เรียนเหมือนไม่อ่ะ
โอ้เอามาเล่นยังเตาหันที่บนที่ตัวนึงบอกมันก็มีชีวิตด้วยนะ
หนูเห็นอยู่น้องนะมันเก็บเอาอยู่น้องนะ
ขี่รถมาหันบอก ปล่อยมันที่สนมันเนี่ย
เห็นเพิ่นก็เลย
เอามาปล่อยเรื่องสาเด้อลงสา
เลยเพิ่น ก็เรียนนี่ ใช่ล่ะ
ประมาณนาทีประมาณนาทีประมาณนาที
เอ้ย
ประมาณ1 นาที
มันจะเจ็บไปแบบนั้นนะ
1 นาทีกว่า1 นาที
อามถึงแหกผม มันจะเจ็บเว้ยเจ๊ถือแหกผม เจ้ามันเป็นแบบไหนฮะ
ตาตรงกู
ตัดหัวโลนด้วย อามตัดหัวอาม
อืม
ที่สอง เราไป เป็นมาแบบธรรมชาติ
ลงลงลง
พี่ กูไม่ได้สอนที่สอง โอ้โหยากเป็นว่าเลย อันนี้ลูก
เงินอะไรเนาะ เงินอะไรเนาะ
หลังมาก
มันคือแหวกเนี่ยเห็นปะ เอาโยคิวนี่ ฮะ บักกันอยู่นี่ กันอยู่บ่
เป็นคืออายลูกตัดกันไหมกับบอกค่ะ ผู้ปล่อยเอาเนี่ย ตัดหัวหลงคือบ่มีวะ พี่แอนว่าจะยังบ่บอก บ่มีวะ ตัด ครูไล่ต่อไปเจ๊นะครู
เออโอเคตัดอยู่ดอกโอเคนะ
เจ๊ไงครู
บ่ตัดที่มือมันสิมีเหลือ
ครูเขามาตัด
จอไม่ได้ เออเดี๋ยวพูดได้หายตรงจอนึง
ครูเอามาหนี เอามาหนีเลยส่งกวนตีน กวนตีนขนาดเลยคือหมานี่นะ
ตามผมไปตรงครับ
ตัดคือส่งอ่ะ
เอาขึ้นอยู่
กวนตีนไปเสือนะแนวนะ